กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเช่นเคยนะครับ เชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินไม่ทำให้จ่อยมากับช่อง แร๊พเปอร์การเกษตรครับผม วันนี้ก็นำพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาที่ประเทศอิสราเอลเหมือนเดิมนะครับ มาดูสวนแตงกวานะครับ ที่ผมเคยลงให้พ่อแม่พี่น้องดูนะครับ ตอนนี้ก็โตแล้วนะครับ เริ่มเก็บเป็นกล่องนี่ครับกล่อง BI แล้วครับ ขายให้เขาเรียกอะไร ผลิตภัณฑ์คนชั้นสูงนะครับ ที่ใช้ Google แปลดูนะครับ เป็นภาษาฮีบรูนะครับ ยังไงนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับ จากช่องแร๊พเปอร์การเกษตรครับผม เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูแตงกวากันเลยนะครับ ว่ามันโตขนาดไหนแล้วรสชาติเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม นี่นะครับผมนี่ก็เริ่มเก็บนะครับ เก็บได้ 2-3 วันแล้วนะครับ นี่คือแตงกวานะครับที่เราปลูกไว้นะครับนี่ครับนี่เก็บใส่กล่อง BI ก็จะประมาณนี้นะครับเรียงอย่างนี้นะครับ ผมนี่นะครับ ต้องใส่ถุงนะครับ นี่ครับ แตงกวานะครับ ถามว่าดกไหมดกมากนะครับ เนี่ยนี่นะครับนี่ อันนี้เขาเรียกกล่องนี่ครับ BI นะครับ อันนี้มันเนี่ยที่แปลตรงนี้นะครับ มันจะบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับอะไรผลิตภัณฑ์คนชั้นสูงอะไรไม่รู้นะครับ แปลจาก Google นะครับผมนี่นะครับ รสชาติก็หวานกรอบอร่อยนะครับผม ผลผลิตก็สูงมากนะครับ ดูต้นแค่นี้พี่น้องนี่ครับ ตอนนี้เราก็ตัดใบทิ้งแล้วนะครับ แล้วก็พันยอดเรียบร้อยนะครับ นี่ ตอนนี้ก็เก็บนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ แต่ประเทศอิสราเอลเขาไม่กินลูกใหญ่นะครับ ลูกใหญ่ ๆ คือเก็บทิ้งนะครับ เนี่ยนี่ครับ ใหญ่ ๆ แบบนี้ไม่กินนะครับ ไม่เหมือนประเทศไทยนะครับ นี่ครับ ลูกใหญ่ๆอย่างนี้ไม่กินนะครับ ทิ้ง กินแต่ลูกนี่ประมาณนี้ครับนี่ลูกประมาณนี้กำลังอร่อยนะครับ แตงกวานะครับ ผลผลิตก็ค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะครับ น้ำหนักนี่บอกเลยหนักมากเลยนะครับ กล่องนึงก็ประมาณเกือบ 20 กิโลนะครับ 20 กิโลได้อยู่นะครับ หนักนะครับนี่ครับ ตอนนี้เราก็เก็บใกล้จะเสร็จแล้วนะครับนายจ้างให้เก็บ ถ้าขายเป็นกล่อง BI นะครับ เราจะเก็บแต่ลูกที่สวยๆนะครับ ลูกยาวๆนะครับ สวยๆนะครับ เพราะว่า ประเทศอิสราเอลเน้นที่สุดก็คือความสวยนะครับ แล้วก็แมลงเนี่ยไม่ได้เลยประเทศอิสราเอลนี่ครับ นี่ ลูกอย่างนี้เนี่ยพี่น้อง นี่ครับ อย่างนี้สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ แตงกวาประเทศอิสราเอลครับผม นี่ นี่นะครับ นี่ ลูกสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ นี่ ใส่กล่อง BI ครับผม นี่ครับ ตอนนี้เราก็เก็บลงมาถึงนี่ครับ ข้างล่างแล้วครับ ใกล้จะเสร็จนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ 9 ไร่นะครับผม เก็บวันนี้ทั้งหมดก็ 10 ชีวิตนะครับ แรงงานผ่านศึกนะครับ มาเก็บนะครับ ตอนนี้ก็เก็บมาถึงตรงนี้ละเนี่ย นี่ครับ เก็บเข้าไปอย่างนี้ นี่ครับ นี่เราก็จะเก็บเข้าไปอย่างนี้นะครับ เก็บเราก็จะมองดูซ้ายมองดูขวานะครับ ลูกเล็กๆเกินไปเราก็ไม่เก็บนะครับ น้ำหนักไม่ได้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะเก็บอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ใส่รถเข็นอย่างเงี้ยนะครับ เก็บ นี่ครับ นี่คือกล่อง BI เราก็จะใส่อย่างนี้นะครับ นี่ อันนี้คือลูกที่เขาเรียก รุ่นนี้เขาจะไปขายแบบขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ นี่ครับ แตงกวาลูกไม่สวยเนี่ย แบบนี้เขาก็ไม่เอาอ่ะ ไม่เอานะครับ เนี่ย ลูกลายๆนะครับ ตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์ที่ใช้ก็นี่ครับ ถุงมือพลาสติกนะครับ ถุงมือผ้านะครับ แล้วก็นี่ ต้องใส่นี่ครับ ปลอกแขนด้วยนะครับ เพราะว่าใบแตงกวาคล้ายๆกับกระดาษทรายนะครับ ความคมในเลือดไหลเลยครับ ถามว่าคันไหมก็นิดหน่อยนะครับ ก็ทำได้นะครับสำหรับแรงงานผ่านศึกนะครับผม สำหรับแรงงานที่กำลังจะมานะครับ ก็มาได้เรื่อยๆนะครับสำหรับ TIC นะครับ ตอนนี้แท็ก 2 ไม่รู้นะครับ ว่าเขารับหรือไม่รับนะครับผมนี่ครับ ค่าแรงก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าค่าครองชีพก็สูงขึ้นตามค่าแรงเหมือนกันนะครับผม เสียงระเบิดเสียงปืนนะครับ ก็หายเงียบหายไปแล้วนะครับสำหรับตัวประกันชาวไทยนะครับ ที่ถูกฮามาสจับตัวไปก็โดนปล่อยกลับบ้านกันเรียบร้อยนะครับ ทุกท่านก็โชคดีนะครับ โอ้โห ตั้งแต่เหตุการณ์เกิดตั้งแต่วันที่ 7 ตุลานะครับ ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ปีกว่าๆแล้วครับ นี่นะครับผม ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่องแรปเปอร์การเกษตรด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเตรียมตัวนะครับ ลงทำงานให้นายจ้างก่อนนะครับ วันนี้ก็พักเที่ยงนะครับ ก็มาทำคลิปให้พี่น้องนะครับ ได้รับได้ชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ